จัดมาดิ โดดใส่เทล ตี <laughs> คือแบบไล่ คือแบบเหมือนตัวตัวแบบตัวตัวเรียกตีนอ่ะตีกูมาตีกูมาฟิกฟิกเอ้ยนั่นไงอือหือเป็นอย่างที่ผมคาดคิดเดี๋ยวโอ้ สวนว่ะสวนเพื่อนผมเหรอฮะคุณคุณปาดเพื่อนผมเหรอครับคุณปาดผมปาดคืนนะผมปาดคืนนะปาด
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
ตึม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  แฮะ วันนี้น้องๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาเปิดกล้องกัน เหมือนเดิมแล้วนะครับหลังจากที่หายหน้าหายนานหายหน้า <laughs> หายหน้าหายนานหลังจากที่หายหน้าหายตาไปสักพักนะครับเพราะว่าการ์ดกล้องเสียนะฮะตอนนี้ก็ซื้อใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พร้อมกับ สีผมใหม่นะฮะที่เอ่อเหมือนจะเป็นสีน้ำตาลแต่ก็ไม่ใช่จะเป็นสีแดงก็ไม่เชิงนะครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเกมวะเนี่ย เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผมใน Just คนเดิมกับรายการ Just for Game นะครับผมอ่าอุ้ยเคสใหม่น่ารักมากเลยนะฮะโอเควันนี้เราจะมาเล่น Taara โรมมิ่งนะครับผมซึ่งโอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> แฟดป่าก็มานะฮะแฟดป่าไม่แปลกใจเท่าไหร่แต่ Taara roam นี่อย่างแปลกนะฮะเห็นเขาบอกว่านะครับเห็นเขาบอกว่านะฮะเห็นเขาบอกว่าอีกแล้วเหรอ <laughs> เห็นเขาบอกว่ามันเป็นตัวป่วนแบบมันเป็นมันเป็น roam ที่ป่วนดีอ่ะท่านผู้ชมมันป่วนดีอ่ะเออผมเลยอยากจะเอาลองมา roam นะฮะมามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมกับวันนี้ skin ชุดว่ายน้ำนะฮะที่เรียกได้ว่าถือค้อนเอ่อค้อนอะไรไม่รู้ <laughs> ค้อนหูแมวค้อนหูแมวมาดูข้ามตัวขาตายสองตัวนะนี่เทลเทลเทลอยู่บัฟฟ้าฮะแล้วก็อาเซียนก้านะ ผม ผมคิดว่าผมจะเล่นเป็นสายถึกนะในวันนี้ น่าจะไม่ต้องออกล้างฮะฝั่งตรงข้ามก็ตัวแปลกๆนะเนี่ยอาต้าอาต้าอุ้ยลึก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 แล้วลึกแล้วลึกมากครับผมขอฟาดเป็นหนึ่งทีฮะ ด้วยหัวใจของ Veera ความรักนั้นช่างร้อนแรงเอื้อเอื้อกูโดนยิงเอื้ออ้าวเอื้ออ้าวรับรับให้หมด ขอฟาดอีกสักทีหน่อยเอ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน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 โอ้โหเพื่อนดักแก๊งเพื่อนดักแก๊งเพื่อนซับมันมาจะจ้าเฮ้ย มันมันดูแบบเดี๋ยว <laughs> มันดูต่างคนต่างโลต่างคนต่างไม่มี damage ค่ากันเดี๋ยว Veera มีหัวใจเหรออุ้ยโดดไปไปอุ้ยเมื่อกี้ติดตั้งก่อนโอ้ โอ้ my god เดี๋ยวต้องกลับก่อนละฮะต้องกลับต้องกลับก่อนละต้องกลับก่อนละ ว้าว โอเคต่อฮะผมเซตมาเป็นเอ่อเรียกได้ว่าอุ๊ยทำอะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อนผมฮะปั่นปั่นเป็น True Damage ปั่นเป็น True Damage โอ้ยไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ เทลน้องเทลไม่เอาโอเค Taara ใน patch นี้ก็รู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นนะฮะเวลาใช้ skill ก็เลือดลดน้อยลงนะ เฮ้ยหัวใจเหรอ ปั่นไปดิอุ้ยตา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 ยอ่ะโอ้ยอัตตะกตายอัตตะกตาย อัตตะเกิดจะตาย ฝั่งตรงข้ามเป็นสองขาตายนะผมว่าผมน่าจะเล่นง่ายผมต้องออก Frost Cape ละ ผมต้องเล่น Frost Cape แล้วเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวหู บอกแล้วบอกแล้วอย่ามาใกล้ <laughs> ซับไม่อยู่อย่ามาแหลม ดวงน่าจะมาฮะมาแล้ว ผมว่าผมว่าผมว่ามาแน่ ผมว่ามาแน่เฮ้ยแต่ผมจะผมจะสี่แล้วฮะผมจะสี่แล้ว ขอสี่แป๊บขอสี่หน่อยขอสี่สี่เรียบร้อยครับสี่แล้วกดสี่ทันทีฮะกดสี่แล้วเลือดเพิ่มฮะได้ได้เต็มหลอดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ โอเค ไม่จริงๆมันเป็นตัวรับ damage เก่งมากเลยเนี่ยเดี๋ยวผมต้อง ใน ตรงนู้นเย้ยสวยครับแฟลตแฟลตรับฮิวไปอ๋อสดชื่นสดชื่นรื่นรม <laughs> ยิงให้โดนนะเพื่อนเอลซู ของเราเป็นเอลซูวีล่าฮะซีซีน่าจะพออยู่มั้งผมไม่มีซีซี ผมจะ เกมนี้ผม น่าจะต้องออกเล่นเล่นสาย Frost Cape นะเพราะว่าอ่า Taara ที่เขาเซตมานะฮะที่อันดับหนึ่งอุ๊ย อะไรอะอะไรอะอะไรอะ <laughs> ulti อะไร ulti อะไรอะเทล โดดหาเทลสิอย่าโดดหาใคร มันเป็น ตัวล้วงได้นะ Taara เนี่ยรู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า <laughs> ว้าวปั่นปั่นปั่น True Damage True Damage นะครับ skill สองเราปั่นเป็น True Damage ด้วยนะฮะท่านผู้ชมอันนี้หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะ มาอี เห็นปะแต่ว่ามันมันเบานะฮะ <laughs> มันเบาแค่นั้นแหละโอ้ยเยอะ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  อันนี้คิดว่าเราไม่เห็นเหรอฮะหรือมาปลดแถบเฉยๆผมจะไม่โดดหาแทงนะผมจะโดดหาตัวบางๆวิแต่มันจะตายจะตายเอลซูเอลเอลซูมันจะตายเอลซูอย่าอย่าไปมองภาพลวงตานั่นเลือดสีเทาเลือดสีเทาไม่ใช่เลือดจริงอือหือแล้วเอลซูกูลอยเอลเอลซูอ้าว <laughs> ตายตายตาย กูตายต่อกูตายต่อโอ้ยไม่เข้าครับไม่เข้าอะครับไม่เข้าอะครับ เดี๋ยวเรารอมี ulti นะฮะเราเล่น Taara เราไม่ต้องกลับบ้านครับผมบอกเลยนะครับโดยเฉพาะ Taara roam นะฮะ <laughs> จริงๆผมเอาไปลองมาแล้วก่อนหน้านี้หนึ่งตานะ อ่าก่อนหน้านี้นะฮะผมเอาไปเล่นเป็นสายเกราะไฟเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวแบบโดดเยอะนะ โอเคแต่ในวันนี้ผมจะเล่นเป็นสาย Frost Cape นะผมจะไม่ออกเกราะไฟก็อาจจะออกช่วงหลังๆนะฮะ เพราะว่าขาตายสองตัวไงท่านผู้ชม โดดไปปั่นเทล นะครับเทลก็เดินไม่ออกก็ง่ายเลยแค่นั้นแหละฮะ <laughs> หลักการง่ายๆหลักการง่ายๆได้ใจความ เอาไหมเนี่ยมังกรเนี่ย ยังไงจะเอาก็เอา ulti ผมมีอุ้ยเพื่อนใส่อุ้ยไม่มีโดดวะไม่มีโดดรอด้วยรอด้วยรอด้วยแฟตโอ้โหฆ่าได้แล้วแล้วเราได้ assist ด้วยโอ้โหแล้วมังกรไม่ออกระยะด้วย แล้ว Veera มา Veera ไปพุ่มหลังบ้านครับ เห็นไหมฮะ Veera ไปพุ่มหลังบ้านเหรอ จะปิดเทลใช่ไหมเนี่ยเอากูเปิดเลยให้กูเปิดให้เลยอะมาจัดจัดการเลย <laughs> สงสาร <laughs> สงสาร สงสารนอนโอ้โห ถ้าถ้าผมเป็นเทลที่ผมร้องไห้นะครับ โอเคดักป่าก่อนฮะผมว่าต้องมีมาผมว่าต้องมีมา ล้อมกันขนาดนี้นี่ไง มีมามีมาโอ้ยทำไมแรงจังวะ เฮ้ยทำไมมันแรงขนาดนี้ Taara โอ้โหปั่นปั่นหมีแทบตาย เฮ้ยมันแรงขนาดนี้เลยเหรอ โอเค ulti ไปเลยฮะท่านผู้ชม ulti เรา cooldown ไม่ไวเออไม่ไม่ใช่ คู cooldown ไม่นานด้วยนะฮะท่านผู้ชม เอออุ้ยฆ่าได้นะเนี่ยฆ่าได้นะเนี่ยขวางเรือไปแล้วขวางทำไมล่ะครับขวางทำไมล่ะครับ <laughs> มันมันเป็นตัวน่ารำคาญอ่ะเป็นตัวแบบโดดเข้าไปแล้วฝั่งตรงข้ามก็ฆ่าเราไม่ตายฮะอะไรประมาณนั้นเฮ้ยอะไรแวบๆอะไรแวบๆอะไรแวบๆฮะฮะฮะ ปั่นหน่อยโอ้โหได้ไปครึ่งหลอดแล้วครับดูสิครับนอนนอน ดูสิครับนอนนอน อือหือ เอาแล้วฝั่งเราได้บัฟฟ้าปะเนี่ยเมื่อกี้ดูไม่ทัน ใครได้ไปวะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราแบบโดดเข้าไปแล้วก็ถ้าถ้ารู้สึกจะตายก็กด ulti วิ่งออกมาฮะ <laughs> คือมันง่ายอ่ะ โอ้ย โอเคเข้าไปเดฟกลางหมดแล้วฮะมา ลุยทึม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 แล้วก็วิ่งออกมาแบบชิวๆ แบบชิวๆวิ่งผ่านป้อมเล่นๆยังไง ยิงผมทำไมยิงไม่เข้าบอกเลยผมนี่อย่างถึกโอ้ย โอ้ยโอ้โหมันฟิกมันฟิกมันฟิกเพื่อนโอ้ยโอ้ยช็อตนี้ไม่ดีมีมามีมาเพื่อนมีมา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  มีมาอ้าวหมีตาย หมีตาย แฟนเราไปเล่นต่อ ได้ปะนะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนผม ulti อีกสามสองสามสองหนึ่ง ulti มาแล้วอันเตบารัล อ่าเข้าไม่ได้อยู่ดีคลิปไม่มีฮะตัดคลิปดีกว่า <laughs> เว้ยกด ulti ทีเลือดแบบเกือบเต็มนะครับโอ้โหโคตรดี จริงโลมตัวป่วนมันเป็นตัวป่วนจริงๆอะถึงไม่มีซีซีแต่มันเป็นแบบเป็นแบบตัวที่วิ่งเข้าไปแล้วแบบเอ่อเรียก skill ได้ดีมากอะเรียกตีนพูดง่ายๆคือเรียกตีน <laughs> เอาดิอาต้าอาต้าสู้กันปะล่ะเราอะสู้กันปะล่ะนี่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 เห็นไหมอ่าพอจะตายก็กด ulti นี้ฮะแค่นั้นนะครับปั่นปั่นอาต้าอาต้าขวางอาต้าให้อยู่เฮ้ย เอ้ยสกัดให้สองเรียกได้ว่าสกัดหลังสกัดสามอะครับท่านผู้ชมครับไม่มีเพื่อนช่วยกูสักคนเลยเหรอฮะยังไงฮะ <laughs> Airi มาแล้ว แต่รู้สึกไม่ไหวนะจอดอ่ะต้องออก อ่ะออกไปแล้ว หุย ออกเฉยๆไม่พอครับต้องทำประโยชน์แก่บ้านเมืองฮะ ทำประโยชน์แก่บ้านเมืองโดยการ ตัดคลิปครับ แล้วก็ ulti มาแล้วนะ มาแล้วมีครับ ulti <laughs> ไปแล้วจ้าคือแบบไม่ต้องกลับบ้านเลยเฮ้ยเห็นด้วง เห็นดวงด้วงจะ เอ้าไปไหนหรอวะ เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้มันเดินเข้านี่ไม่ใช่หรอมันหายไปมันหายไปได้ยังไง ครับตอนนี้เขาเห็นเราแล้วนะกูว่าแล้วไฟเชียว ไฟมันไฟทันทีเลยถ้ามันเห็นเรามันเห็นเราอยู่ไกลมันไฟเลย เพื่อนทันไหมเนี่ย โอ้โห มีตีไปแล้ว โดดเข้ากลางวงเลยนะจะป้าปลาฟลามาแบบหล่อเท่มาแบบหล่อเท่แล้วก็เชิญยิงฮะเชิญยิงอร่อยอร่อยครับ บวกกับพลังแฝงใหม่นี่คือ โอ้โห เรียกได้ว่าแทบจะไม่ตายเอ้า ตายเฉยแล้วเอ้ยเฮ้ยตรงนี้มี ตรงนี้เอ้า โดดไปถึงได้ไงวะ โอ้โหแต่แต่แต่ ปั่นก่อน เออ แต่เมื่อกี้เอฟเฟกต์น้ำเอฟเฟกต์น้ำ skill หนึ่งเรามันถึงนะถึงตัวด้วงเฉยแต่ตัวเราไม่ถึงเว้ยคืออะไรวะ <laughs> คืออะไรวะเนี่ยโอ้โห bug เหรอ bug ได้เท่มากครับ <laughs> คือแบบไปแค่น้ำครับโอ้โหไปแค่น้ำอย่าคิดไกลนะฮะท่านผู้ชมแบบน้ำกระฉูดนะฮะแต่ตัวอยู่ที่เดิมฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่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 ย เออมีฮิวอยู่ เนี่ยแบบโอ้โหยืนนานมากอะยืนนานมากยืนนานมากแต่ซีซีไม่มีช่วยเพื่อนเลย <laughs> ตีอาต้าจะตายไหมเนี่ยมันดูดเลือดด้วยนะอาต้าเหมือนเราฮะคล้ายๆเรา โอ้ไม่รอดละชาวเนี้ยไม่รอดละไม่ไม่น่าไม่น่าอุ้ยแต่ยังยืนอยู่นะโอ้โหไม่ทัน skill หนึ่งมาเร็วกว่านี้นิดหนึ่งนะ โอเคฮะเพิ่งตายไปหนึ่งฮะ <laughs> ยังไม่เสียหายอะไรมากมายเพิ่งตายไปหนึ่งเพิ่งตายไปหนึ่งช็อตนี้นะครับโอ้โหดวงไล่ฆ่าแฟดเออไม่ใช่แฟดไล่ฆ่าดวงครับเป็นที่เรียบร้อยฮะฝั่งเราเป็นแฟดฟาร์มนะครับก็ เห็นได้แบบประปรายประปรายนะครับผมในช่วงนี้ก็คือการที่แฟดมาฟาร์มนั่นเองนะฮะแฟดที่ปรับมาเพื่อฟาร์มเลยตีขี้ป่าแรงขึ้นนะฮะ เพื่อนทำไมชอบเล่นแบบไม่ไม่มีเราอยู่วะเนี่ย เดี๋ยวตายหมดนะนะ โอ้ยเนาะ โอ้ใคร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 ทำแฟดผม ใครทำแฟดผมอ้าวไม่มี <laughs> เห็นแดงๆเห็นแดงๆนึกว่าฝั่งตรงข้าม ที่แท้ไอ้บัฟแดงแฟด โอเคฮะ ตืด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 ผมว่าตีวิ่งเข้าไปได้เลยนะเนี่ยจัดมาดิ โดดใส่เทล ตี <laughs> คือแบบไล่คือแบบตัวตัวแบบตัวตัวเรียกตีนอ่ะตีกูมาตีกูมาอะขัดสองอะขัดสองขัดสองขัดสนครับมีแพนดงแพนด้าอะไรไม่รู้จักฮะตีผมไม่เข้าครับไม่เข้าฮะ เดี๋ยว เออแต่รู้สึกว่าโดนโดนเวทจะเจ็บอยู่นะ เรายังไม่ได้ทรอยฮะเราต้องได้ทรอยนี่ถ้าโอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บอย่างก็สั่งได้ Attack the Dark Slayer มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าผู้ใดจะมาก็มาเด้อผู้ใดจะมาก็มาเด้อเดี๋ยวคอยตัดคีบทาเฮ้ยเดี๋ยวด้วง มันก็ยังจะมาลาดอยู่เนาะโอเคฮะ มา รอแฟดแป๊บ Veera เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีมี Veera ได้ปะ ฟิกฟิกเฮ้ยนั่นไงอือเป็นอย่างที่ผมคาดคิดเดี๋ยวโอ้ สวนว่ะสวนเพื่อนผมเหรอฮะคุณคุณปาดเพื่อนผมเหรอครับคุณปาดผมปาดคืนนะผมปาดคืนนะปาด <laughs> ปาดเข้าไปฟอสเคปฟอสเคปเนืดเนืดตามตามยันบ้าน ยิงบ้านให้กูหน่อยเพื่อนเอลสุไม่ต้องเล็งอย่าพึ่งเออนั่นแหละ เฮ้ย โอเคอันตีมาในสิบแปดวิฮะโซนไว้ มันจะเข้านายเอลสุมันจะเอ้ยโอ้ยมันพลาด มันพลาดมันพลาดแต่นายต้องถอยแล้วเอลสุเดี๋ยวเราขวางให้เออเฮือ double kill ได้ไงวะเนี่ย double kill เฮ้ยคุณมีคนจะตาย วิ ไม่ทันอะ skill หนึ่งเพิ่งมา ไอ้นี่มันอะไรนักหนากับเราวะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> มึงจะตายก็ไม่ตายไอ้นี่มันเหมือนเราเลยอาต้าเนี่ยมันเหมือนเราเลยเดี๋ยวไม่ไม่ตาย อี จี ไม่ตายจริงๆด้วย โอเค เฮ้ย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 เอ้า เชียร์ละแบบนี้โอ้โหเดี๋ยวเออ ทำหนูทำไมก็หนูแค่ Taara ตัวน้อยๆโอ้โหรถอุ้ย ไอเนี้ยไอเนี้ยสองทีแล้วไม่ตายอ่ะไอไอ อาเซียนก้าท่านผู้ชม <laughs> สองทีแล้วนะที่มันจะตายแต่ว่าไม่ตายผมออกอะไรดีวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เออก่อไฟเหรอ ไม่ดีกว่า ผมว่าล็อกชิลน่าจะ work ผมว่าล็อกชิลน่าจะ work เพราะว่า โอเค work สุดแหละเพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีตัว True Damage เนาะ ปั่นปั่นแฟดสู้เขาให้ได้นะเออได้ได้อ้าว ไปกันต่อครับในขณะที่แฟดเราพิมพ์บอกว่าอะไรวะนะฮะ อู้แฟดฆ่าไปสิบเอ็ดตัวเลยนะครับเราก็ assist สิบเอ็ดตัวฮะ แสดงว่ากู assist ให้มึงล้วนๆใช่ไหมเนี่ยแฟด <laughs> มาตีดักตีผมแท่งให้ เอลสุตีด้วยไวปะเนี่ย โอ้โหช้าอยู่นะช้าอยู่นะ ช้าอยู่นะโอเค Veera มาช่วยฮะ ใครไปทำอะไรเลนล่างวะอุ้ย Airi ฆ่าเทลไปแล้ว ระวังนะ Airi รอดปะนะไม่รู้เหมือนกัน ไม่รอดฮะโอ้โห shutdown ด้วยดวงได้ ดวงได้ shutdown ไปแล้วดวงได้ shutdown ไปแล้ว ล่างครับมันจะเอาล่างฮะมันจะเอาล่าง มันจะเอาล่าง โคนตีไปเลยครับโอเคเฮ้ย เอา โอ้โหไม่อยู่ด้วยแป๊บเดียวครับ <laughs> อะไรวะหน้าจะเอาหน้าไปเช็คพุ่มเหรอ โอ้โหพุ่มต้องรอผมเช็ค คุณต้องรอผมเช็คดิพุ่มอ่ะคุณอือหืออย่าเอาหน้าไปเช็คดิตัวเองเป็น mage นะฮะ โอเค ออกสามเหลี่ยมมาก็ดีนะเพื่อนเราถึกถึกใน fight พอสมควรนะฮะท่านผู้ชม โอเค เกมนี้อาเซนก้าผมว่าไม่จำเป็นต้องล้างเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าเดี๋ยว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 นั่นไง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  หมีหมีหมีจะตุย อาเซนก้าก็ได้สักตัว มันโอ๊ยมันไม่ตายอีกแล้วเชี่ย อ้าวอ้าว อ้าว โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ ulti จะมาในหนึ่งวิ ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว กูกลับมาแล้ว I'll be back I'll be back พวกมึงอยู่ไหน โอ้โหบังอาจทำความแค้นไว้กับฉัน กลับมาแบบเลือดเต็ม อาเซนก้า ลึกเกินไปแล้ว ฆ่ามันให้ได้ ไม่ได้เหรอ อะไรวะ Airi <laughs> มันมาใกล้ขนาดนี้ฆ่ามันไม่ได้เหรอ Airi โอ้อะไรวะเนี่ย โอเคฮะ ป้อมนี้ต้องได้แล้วฮะอุ้ยแฟดเข้า แฟดเข้า เราต้องเข้าบ้างครับผม พร้อมกับกด ulti แล้วแทงป้อมฮะ แทงป้อม ตีป้อมหน่อยเพื่อน ใครก็ได้ ไม่ไม่ตีให้กูสักคนเลยเหรอเอ้า แต่มันตายห้าฮะ จบเลยหรือเปล่าเนี่ย จบเลยหรือเปล่าครับ น่าจบเลยนะ มี Airi อยู่ เหลือเทล Airi ตีบ้านตีบ้าน เอลสูมาแล้ว เออ โอ้โห พระเอกตายตอนจบว่ะท่านผู้ชม <laughs> ไม่มีซีนตอนจบกับเขาเลย กูเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้อ่า จังหวะที่ไดป้อมเนี่ย Airi น่าจะฟาดป้อมให้ผมสักสองทีก่อนนะ ไม่งั้นผมไม่ตายเนี่ย <laughs> ผมโดนป้อมยิง รับป้อมให้นานมาก โอเคฮะ อันดับสามไป ดูสกอร์กันดีกว่าครับผม เราทำสกอร์ โอ้โห ฟื้นฟูพลังชีวิตเยอะที่สุด หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่านะครับ ไลค์ให้ทุกคนเลยฮะ อุ้ยปั่นดีนะเนี่ย มันป่วนอะ สิบจุดห้า ครับผม อันดับสามฮะ สกอร์ก็ไม่ได้ห่างจากอันดับหนึ่งกับอันดับสองมากมายฮะ อันดับหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นแฟต สิบสองจุดเจ็ด ฮะ แฟต damage ไปแสนหกเรา damage แสนหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยว เรา damage แสนหนึ่งเหรอ โอ้ my god damage เยอะกว่า Veera อีกอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีการเล่น Taara จริงๆผมว่าทุกคนน่าจะเคยเล่นนะ Taara มันเป็นตัวที่เอ่อ ไม่รู้สินะฮะมันเข้ามาตั้งแต่เกมเปิดแล้วนะ <laughs> มันเล่นไม่ยากหรอกแต่ว่าหลาย patch ผ่านมานะครับหลาย season ผ่านมามันปรับอะไรหลายอย่างมากเลยนะสำหรับ Taara นะฮะรู้สึกว่าใน patch นี้จะเล่นง่ายขึ้นแล้วก็ โอเคขึ้นในหลายๆอย่างนะฮะผมว่า ulti มัน cooldown เร็วว่ะ <laughs> ulti มัน cooldown เร็วดีอ่ะโอ้โหแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวมาคือผมไม่ได้ warp กลับบ้านเลยนะเกมเนี้ยยกเว้นตายฮะ <laughs> ยกเว้นตายคือคือไม่ต้อง warp เลยอะคือแบบถ้าเลือดน้อยเนี่ยก็คือไปหาที่หลบแล้วก็รอ ulti แล้วกด ulti เลือดเต็มเลยฮะโอ้โหโคตรง่ายง่ายมาก <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะครับกลับมาเปิดหน้าแล้วนะฮะรู้สึกว่าทำไมกล้องมัวๆวะ มัวไหมเนี่ย เออสำหรับวันนี้ see you next time.